อันนี้มันจะรอบมันจะดีกว่าบ่พ่อ
แม่น ดีกว่า
พวกรอบพวกอย่างเนาะ
ครับมีเลขอะไรเนาะ
ก็คือหลักๆก็คือมาให้ทดลองว่าเป็นจังไหน รอบการเปลี่ยนรอบของมัน smooth บ่จังซี่นะพ่อ
อืม อืม
เพราะว่ามันโอเคกว่าเก่าวะ
โอเคอยู่แต่ครับของมูล
เห็นบ่
อยู่บ้านกันออโต้มันเป็นออโต้ตัวก้อนเนาะตัว
ครับ
1.9 ไม่ครับ
มัน
แห้ง
จะล่อรอบจักหน่อยบ่
มัน แม่น
ตัวเก่า ตัวนี้มันจะไหลเลยคือไหล
อะไร ตัวนี้นี่ล้านเขาเรียกว่าล้านสองล้านสี่
ประมาณล้าน100,000กว่าครับพอตัวนี้
ล้านแสนกว่าอ๋อล้าน
ครับผม แล้วอันตัวนี้เฮามันจะมีอันเกียร์ธรรมดาพอลองเด่นมันก็ได้ครับมันมี8 speed เลย
อ๋อมัน
ตบไปขวามือ
ขัดตัวไปขวานี่มัน
นะมันจะมี3 4 5เหยียบไปเลยครับคือเกียร์ธรรมดาเขาเลย
โอ้เต้อันนี้คือล็อกแค่นี้
ลองอันนี้ตัวใหม่ของให้ไล่ของเขาเลยเนี่ย
เต้อืม
มี ปกติมันมี8ไอมี6ตัวนี้คือ8 speed เพราะตบไปข้างหน้า เปลี่ยนเกียร์ ขับบ่ได้รอบมันจะบ่ได้นะ
นั่นเต้
ครับลองขับเพลงเนี่ยครับ
มันขึ้นสี่เออ
ขับไปเร็วจังหน่อยหนึ่งก็เปลี่ยนได้เลยเห็นป่ะคือเกียร์ธรรมดาเลย
ที่เขาเกียร์ได้เลย
แมน
ตบไปเลยเอามันขึ้นหาขึ้นยังไปเลย
แมน แมนครับ
อือหือ
มันจะสะดวกขึ้นเวลาเขา มาเร่งแซงเร่งหยัง
โอ้มันขึ้นหกไปเลยถ้าเบอร์ตัวนี้มันมีหกหรือเจ็ดนี่
เห็นป่ะ 8 speed
โอ้มีแปดแล้วมันบ่
ครับผมแต่ว่ามันต้องได้รอบมัน
อ๋อเดี๋ยวเราจะขึ้นมันวะเขาต้องเหยียบคันเร่งไปปุ๊บ
แมนครับ แมน
ตบปุ๊บ
ครับ
ขึ้นปุ๊บขึ้นเจ็ดแล้ว
ครับผมเก็ตแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือระบบใหม่
เออที่
ถ้าบ่ได้รอบมันก็บ่ขึ้น
บ่มันถึงบ่ขึ้นของมัน
แมนครับมันอยู่ที่รอบของมัน ครับผม เห็นปะ
อืมมันบ่ขึ้นอ๋อ
ครับเวลาเขาเบรกเนี่ย เขาจะยูเทิร์นหรือเขาชะลอเนี่ยเกียร์มันจะลดลงเองของมันเลยเขาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังแมน
อัตโนมัติเลยเขาบ่ต้องเฮ็ดหยัง
ครับผม
มันได้ลดลงไปทอนลงไปทอนลงไปทอนลงไป
ครับครับอันนี้คือมันก็เหมาะสำหรับว่าเขาอันเคยขับเกียร์ธรรมดามันพอเนาะ
อืม
มันก็จิ มาเล่นเกียร์ธรรมดาก็ได้
อื
มันสะดวกก็วะ
ม สะดวกแต่เขาบ่ได้ย่ำคาด
สะดวกก็ แมน
มาได้ไง
มันคือสบายกว่า
ไอ้คือสบายกว่า
ครับ
คือ
อัตราเร่งดีปะ
อัตราเร่งดี
เห็นปะ เขาต้องแตะขึ้นมันถึงจะเปลี่ยนเกียร์ครับผม มันบ่ได้รอบมันก็บ่ขึ้นนะว่าไงครับ
เอ้ น่ะ
เห็นไหมฮะ
เอา
รอบมันก็มาเร็วนำ
มันต้องใส่ระยะทางอย่างน้อยเนาะ
ครับผม
แล่นไปไกล ถึงหลายจะ9 โล10 โลให้ <laughs> ปล่อยแล่นเต็มที่นะ
เออ นี่ละอันมัน
สะดวกสบายกว่ากันเนาะ
สบายกว่า
คือระยะกิโลยังมันก็บอกเบิดเนาะ
แมนแมนครับมีรายละเอียดเบิดเลย
คือซุมนั้นก็มีแต่แบบว่าเปลี่ยนเกียร์ซื่อ
ครับผม
เปลี่ยนเกียร์ ไอ้รุ่นไหนนะรุ่นที่พ่อครับอยู่มันก็เปลี่ยนเกียร์ธรรมดาซื่อ
ครับ เออ
เอาแล่นไปพวกกันเกียร์คันถ้าบ่เปลี่ยนเกียร์มันก็ฮ้องติ๊ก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 
เออ ครับ
เฮาก็ตบเกียร์ฮอดเกียร์หกแล้วมันก็แล่นไปเลยบัดนี้
อ่า นี่หนึ่งจุดอันนี้เทียบกับ1.9ได้เลยอันนี้2.2
2.2
อ่า ก็คือแฮงขึ้น
แฮง
เหยียบ smooth ขึ้นนะพ่อ
แม่น
บ่ต้องรอรอบบ่ต้องรอหยังเลยครับ